สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแมวส้มสปอยนะคะ วันนี้เพื่อนๆก็อยู่กับซีรีส์ Queen of Tears อีกเช่นเคย ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟัง แอดมินฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมาให้แอดมินด้วยนะคะ Queen of Tears ตอนที่ สิบสี่ เมื่อนางเอกรู้ความจริงว่า หากเธอเข้ารับการผ่าตัด เธอจะสูญเสียความทรงจำทั้งหมดไป นางเอกจึงตัดสินใจไม่เข้ารับการรักษา แม้พระเอกจะร้องขอและอ้อนวอนเธอแค่ไหนก็ตาม ถึงอย่างนั้นก็ไม่เป็นผลอยู่ดี พระเอกจึงมาขอพรในโบสถ์เพื่อให้นางเอกยอมใจอ่อนและเข้ารับการผ่าตัด หลังจากนั้นนางเอกจึงมาพาพระเอกไปยังทุ่งดอกไม้ที่เป็นสถานที่ฮันนีมูนของพวกเขา เพื่อบอกให้พระเอกรู้ว่า หากนางเอกเข้ารับการผ่าตัดแล้วนั้น เธอก็จะลืมทุกอย่าง ทุ่งนี้ก็จะว่างเปล่า พระเอกก็จะกลายเป็นคนแปลกหน้า ทางด้านอาบอมจา ถึงแม้ตัวจะอยู่โซล แต่ใจดันอยู่ดงยูรี เธอเลยขับรถหรูมาที่ดงยูรี และเอาของมาฝากให้หลานชาย แต่ทว่าอาบอมจามาผิดบ้านซะงั้น พอรถของเขาดันมาจอดอยู่ที่หน้าบ้านกูรูความรัก โอกาสนี้เลยแวะดื่มชากัน และมีการพูดถึงไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของแต่ละคน ซึ่งต่างกันสุดขั้ว กูรูความรักใช้ชีวิตแบบ slow life สบายๆ ส่วนอาบอมจา แค่นาฬิกาที่สวมใส่ก็แพงหูฉี่แล้ว ทั้งนี้อาบอมจา เธอก็ชอบใช้ชีวิตสไตล์ slow life เช่นกัน ไว้มีโอกาส เธอก็จะมาที่นี่อีก แต่ตอนนี้มีเรื่องด่วนต้องไปแล้ว ก่อนไปต่างคนก็ต่างเขิน จนแทบจะหุบยิ้มไม่ได้เลย และเรื่องด่วนที่ว่าก็คือ ตอนนี้ทางครอบครัวนางเอกเครียดมากเพราะนางเอกไม่ยอมเข้ารับการผ่าตัด จึงเดินทางมาที่ดงยูรี เพื่อปรึกษากันและกันระหว่างครอบครัวพระเอกและนางเอก พวกเขาตัดสินใจวิดีโอคอลหานางเอก เพื่อส่งกำลังใจให้เธอ และโน้มน้าวให้นางเอกเข้ารับการผ่าตัด แต่ทว่าเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากมาก นางเอกคิดไม่ตกเลย ทั้งนี้เธอก็ไม่ยอมเข้ารับการผ่าตัดอยู่ดี ในเวลาต่อมา คุณโมเดินทางมาที่ดงยูรี และมีการขอให้ดาฮเยคนรักของน้องชายนางเอกคืนแฟลชไดรฟ์ที่ขโมยมาจากชายหัวร้อนคนนั้น ลึกๆแล้ว คุณโมก็อยากให้ดาฮเยหนีออกไปอยู่ต่างประเทศ แต่ตอนนี้ดาฮเยรู้สึกผิดต่อครอบครัวมาก เธอจึงไม่อยากทำตามที่คุณโมบอก จังหวะนั้น แม่ของนางเอกเดินมาเจอเข้าพอดี ซึ่งคุณโมก็พยายามจะปั่นให้แม่นางเอกเกลียดดาฮเย แต่แม่นางเอกเชิดใส่แบบเลิศๆและอุ้มกอนอูหนีไป โดยเธอไม่สนว่าดาฮาเยจะเป็นคนยังไง เพราะลูกชายของเธอได้เลือกสะใภ้คนนี้แล้ว ซึ่งมันก็ทำให้ดาฮาเยรู้สึกขอบคุณและซาบซึ้งมากๆ อย่างน้อยในตอนนี้ แม่ของนางเอกก็ยังเอ็นดูและห่วงใยหลาน ทำเอาคุณโมหน้าชาไปเลย ตัดกลับมาที่โรงพยาบาลที่จะทำการผ่าตัดให้นางเอก ตอนนี้คุณหมอวินิจฉัยว่าไม่ควรจะยื้อเวลาไปมากกว่านี้แล้ว พระเอกยิ่งต้องรีบโน้มน้าวใจให้นางเอกยอมเข้ารับการผ่าตัดให้ได้โดยเร็ว แต่มันก็ยากมากซะเหลือเกิน เพราะนางเอกทำใจไม่ได้จริงๆ เธอก็ยังไม่ยอมผ่าตัดอยู่ดี แม้ว่าพระเอกจะงัดทุกอย่างออกมาพูดแต่ก็ไม่เป็นผล พระเอกจึงเปลี่ยนแผนใหม่ โดยเขาจะกวนประสาทนางเอกละกัน เมื่อครั้งที่นางเอกรู้ว่าตัวเองป่วยในช่วงแรก เธอเคยบอกว่าสิ่งที่น่าเสียดายที่สุดคงจะเป็นพระเอก ในตอนนั้นนางเอกบ่นพึมพำกับตัวเอง แต่พระเอกกลับมาได้ยินสิ่งที่เธอพูด ทั้งนี้พระเอกจึงอยากให้นางเอกรู้สึกว่าเธอจะเสียดายพระเอกจริงๆ ถ้าเธอไม่ยอมเข้ารับการผ่าตัด นางเอกก็อึ้งไปเลยพักหนึ่ง ทางด้านตำรวจดูเหมือนพวกเขาจะรู้ว่าตอนนี้มีเบาะแสเกี่ยวกับคนร้ายที่ลงมือจัดการกับนายหน้านักต้มตุ๋นเขาแล้ว ตัดกลับมาที่พระเอกนางเอกกันต่อ ขณะที่พระนางดูเหมือนจะสนิทสนมกันมากขึ้น ยุนอึนซองก็มาเห็นพวกเขาเข้าพอดี ซึ่งไอ้หมอนี่มันก็ไม่ชอบใจนัก ทางด้านพนักงานที่ควีนกรุ๊ปก็เมาท์มอยกันว่า ตอนนี้ที่ควีนกรุ๊ปเปลี่ยนแปลงไปหลายอย่าง และไม่สนใจสุขภาพพนักงานเสียแล้ว ทุกคนลุ้นกันว่านางเอกจะกลับมาทำงานตำแหน่งเดิมหรือเปล่า พนักงานทรมานกันมาก หลังจากเปลี่ยนประธานควีนคนใหม่ พวกเขาดูออกว่าบริษัทมีแนวโน้มที่กำลังจะเจ๊ง ซึ่งผู้คนก็รู้สึกกังวลเป็นอย่างมาก ต่อมาเพื่อนพระเอกรีบโทรต่อสายหาเขาอย่างเร็ว เพราะตอนนี้นายหน้านักต้มตุ๋นได้เสียชีวิตลงไป และข่าวก็ได้ออกตอนที่พระเอกกับนางเอกเดินทางมาที่ต่างประเทศพอดี ทางด้านชีเกรซเธอก็มาเข้าพบคุณโมตามเคย แต่ครั้งนี้ดูเหมือนว่าคุณโมจะวางแผนชั่วร้าย และส่งคนมาจัดการพระเอกนางเอก และหวังว่าจะทำเรื่องที่ไม่คาดคิดอย่างแน่นอน จนถึงขั้นเอาชีวิตเลย ชีเกรซได้ยินแบบนั้นก็รู้เลยว่าคุณโมจะส่งคนไปทำร้ายนางเอกแน่ๆ เธอจึงรีบต่อสายหาพระเอก และถามอย่างมีนัยสำคัญว่าทุกคนสบายดีไหม และส่งท้ายด้วยการบอกให้พระเอกรักษาตัวให้ปลอดภัยไว้นะ เมื่อพระเอกได้ยินชีเกรซพูดแบบนั้น เขาก็คิดว่าต้องเป็นลางไม่ดีแน่ๆ สักพักก็มีรถคันหนึ่ง ขับพุ่งมาชนรถของพระเอกนางเอกเอาซะดื้อๆ จนสภาพรถพังยับเยิน พระเอกตกใจมากและทุบกระจกอย่างสุดชีวิต นางเอกจึงเดินมาพอดี ซึ่งเธอก็ตกใจเช่นกันที่เห็นพระเอกยืนทุบกระจกอยู่เช่นนั้น พระเอกจึงเดินมาหานางเอกทันที และเขารู้สึกโล่งมากที่นางเอกยังอยู่ตรงนี้ จนต้องร้องไห้ออกมา และคุกเข่าลงไปจับมือนางเอกไว้แน่น จนนางเอกต้องกอดปลอบใจว่าตัวเธอนั้นปลอดภัยดี การที่นางเอกเห็นพระเอกร้องไห้ เพราะห่วงเธอแทบบ้าขนาดนี้ มันก็สร้างอิมแพคให้กับเธอมาก จนท้ายที่สุดนางเอกตัดสินใจเข้ารับการผ่าตัด เพราะพระเอกร้องไห้ได้น่าสงสารมาก จนมันบีบคั้นหัวใจของเธอ ทางด้านน้องชายนางเอกและคนรัก ก็ชวนกันออกไปเที่ยวสวนสนุกใกล้ๆละแวกนี้ ซึ่งพวกเขาก็ดูเหมือนครอบครัวพ่อแม่ลูกปกติทั่วไปที่มาเที่ยวกันอย่างมีความสุข จนกระทั่งดาฮเยขอให้น้องนางเอกไปซื้อกาแฟให้เธอหน่อย แต่ด้วยความที่อากาศมันหนาวมาก น้องนางเอกเลยสวมผ้าพันคอให้กับคนรักอย่างอ่อนโยนก่อนไปซื้อกาแฟ พอเขากลับมาอีกทีก็พบว่าคนรักของเขาพาลูกหนีไปอีกแล้ว น้องนางเอกพยายามโทรหาเธอ แต่ก็ไม่มีใครรับสาย นาทีนี้น้องนางเอกแทบบ้า ออกตามหาลูกและคนรักทั่วสวนสนุกแต่ก็ไม่เจอ จนในที่สุด น้องนางเอกตัดสินใจประกาศเสียงตามสาย เพื่อขอให้คนรักพาลูกกลับมา และก็ตกเป็นขี้ปากผู้คนที่อยู่แถบนั้น ว่าน้องนางเอกเป็นไอ้ขี้แพ้ที่เมียและลูกทิ้งไป คนรักของน้องนางเอกได้ยินเข้า เลยสวนกลับคนพวกนั้นว่า สามีของเธอไม่ใช่คนขี้แพ้สักหน่อย จากนั้นเธอก็รีบพาลูกกลับไปหาน้องนางเอกทันที จนมาพบน้องนางเอก นั่งซึมเศร้าอยู่คนเดียวตรงนี้ เมื่อน้องนางเอกเห็นอย่างนั้น ก็รีบเข้ามากอดลูกและคนรักทันที ตัดกลับมาที่พระเอกนางเอก นางเอกได้เขียนไดอารี่เอาไว้ซึ่งเต็มไปด้วยเรื่องราวความทรงจำดีๆ เธอกลัวว่าถ้าผ่าตัดไปแล้วเธอจะลืมทุกอย่าง จึงอยากฝากให้พระเอกเก็บไดอารี่เล่มนี้เอาไว้ให้ดี แต่มีข้อแม้ว่าห้ามแก้ไขหรือดัดแปลงอะไรโดยเด็ดขาด จะเปิดอ่านก็ได้ แต่ให้เปิดอ่านช่วงที่รอเธอพักฟื้น และแล้วเวลานี้ก็มาถึง นางเอกต้องเข้ารับการผ่าตัด แต่ก่อนอื่น นางเอกขอให้พระเอกอยู่ข้างๆเธอ โดยพระเอกจะต้องเป็นคนแรกที่นางเอกได้เจอตอนเธอฟื้นขึ้นมา ซึ่งพระเอกก็รับปากทันที หลังจากส่งตัวนางเอกเข้ารับการผ่าตัดไม่นาน พระเอกก็ถูกจับกุมตัว โดยเขาตกเป็นผู้ต้องสงสัยในการตุยของนายหน้านักต้มตุ๋นซะงั้น วินาทีนี้ยุนอึนซองก็ปรากฏตัวขึ้นมาซะดื้อๆ มันก็ทำให้พระเอกสงสัยว่า หรือว่านี่จะเป็นฝีมือของยุนอึนซอง แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือตอนนี้นางเอกผ่าตัดเสร็จแล้ว ข่าวการจับกุมตัวของพระเอกก็ได้ออกทีวีเป็นอย่างรวดเร็ว ซึ่งก็สร้างความตกใจให้ครอบครัวเป็นอย่างมาก ทั้งนี้ยุนอึนซองได้มีการโทรบอกพ่อนางเอกว่า ตอนนี้การผ่าตัดของนางเอกราบรื่นดี และยังพูดจาไร้มารยาทใส่พ่อนางเอก รวมถึงบอกว่าพ่อนางเอกมีพฤติกรรมไม่ชอบ และไม่สามารถออกนอกประเทศได้ในตอนนี้ ดังนั้นให้ฝากนางเอกไว้กับเขา เมื่อได้ยินเช่นนั้นพ่อนางเอกก็โกรธมาก เมื่อนางเอกฟื้นขึ้นมา แทนที่ว่าคนแรกที่เธอจะได้เห็นคือพระเอก แต่กลับเป็นยุนอึนซองซะงั้น ยุนอึนซองจึงใช้โอกาสนี้กอบโกยทุกอย่างที่ทำได้ มีการบอกนางเอกว่าเคยคบกันกับตัวเอง แม้จะเลิกกันไปแล้ว แต่ก็ยังรักกันอยู่ และใส่ร้ายป้ายสีพระเอกต่างๆ นานา รวมถึงพูดถึงการแต่งงานและการหย่าเพื่อให้นางเอกเกลียดพระเอกเข้า ทางด้านพระเอกก็ถูกจับกุมตัวในห้องขัง โดยที่เขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ก็ต้องมาลุ้นเอาใจช่วยพระเอกนางเอกของเราใน อี พี หน้ากันนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอจบการสปอยแต่เพียงเท่านี้ค่ะ และนี่คือเรื่องราว Queen of Tears ตอนที่ สิบสี่ หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก่อนจากกันไปแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไว้ให้แอดมินด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถดูคลิปอื่นๆได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลย สำหรับวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย